สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรียนรู้นอกตำรากับหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า นครราชสีมา รายการที่จะนำทุกท่านไปสู่การเรียนรู้แบบไม่มีขีดจำกัด วันนี้เราออกมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของเมืองนครราชสีมาค่ะ อันเกี่ยวเนื่องด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนชาวนครราชสีมา เราจะมาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมากันค่ะ
เรื่องราวการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในการเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกภายหลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อเดือนมิถุนายนได้แล้วเสร็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้นพระองค์ท่านมีหมายกำหนดการเสด็จในระหว่างวันที่ สองถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เสด็จโดยรถไฟพระที่นั่งจากสถานีจิตรลดามายังสถานีจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลังจากนั้นก็ได้ประทับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาและเสด็จพระดำเนินประกอบพระราชกรณียกิจและเยี่ยมเยียนราษฎรในสถานที่ต่างๆ โดยในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หลังจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณปรำหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ในครั้งนั้นมีราษฎรชาวจังหวัดนครราชสีมาพร้อมใจกันมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นจำนวนมาก ในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอพิมาย ทรงเสด็จทอดพระเนตรเขื่อนพิมายและประตูน้ำจำลอง หลังจากนั้นทรงประทับพระราชอิริยาบถและเสวยพระกยาหารกลางวันณไทรงาม บริเวณที่ทำการชลประทานพิมาย จากนั้นได้เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอพิมาย แล้วจึงเสด็จทอดพระเนตรโบราณสถานปราสาทพิมาย ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้เสด็จพระดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอโนนไทย เมื่อแล้วเสร็จจึงได้เสด็จออกจากจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรที่จังหวัดชัยภูมิเป็นลำดับต่อไป
วันนี้เราก็จะมาตามรอยเสด็จของทั้งสองพระองค์กันค่ะ ในการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น จังหวัดนครราชสีมาได้ทอดถวายพระราชอาสน์เพื่อเป็นที่ประทับ ณ ปรำหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ได้จัดแสดงชุดพระราชอาสน์สามรัชกาลมาตั้งแต่หลังการเสด็จพระราชดำเนินมาจังหวัดนครราชสีมาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในขณะนั้นคือนายสุวรรณลื่นยศได้มอบชุดพระราชอาสน์ให้แก่กรมศิลปากรเพื่อดูแลรักษาจัดเก็บและจัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์
ชุดพระราชอาสน์ใช้เป็นที่ประทับในสามรัชกาลค่ะ ในรัชกาลที่ห้า จัดถวายเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนี เมื่อคราวเสด็จประพาสจังหวัดนครราชสีมา เพื่อทรงทำพิธีเปิดทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ในรัชกาลที่หก จัดถวายเป็นที่ประทับเมื่อคราวเสด็จประพาสจังหวัดนครราชสีมา และทำพิธีฉลองโล่กองทหารม้า เมื่อครั้งยังดำรงพระยศเป็นพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ในรัชกาลที่เก้า ได้จัดถวายเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมราษฎรณบริเวณศาลากลาง จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ สำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมา กรมศิลปากร จึงมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ดูแลรักษาจัดเก็บและจัดแสดงชุดพระราชอาสน์ชุดนี้ มาตราบจนปัจจุบันค่ะ
สำหรับชุดพระราชอาสน์สามรัชกาลนี้ นับได้ว่าเป็นชุดพระราชอาสน์ที่จัดแสดงอยู่ณพิพิธภัณฑ์ภูมิภาคต่างจังหวัด ซึ่งโดยปกติแล้วพระราชอาสน์ที่ใช้ในหมายกำหนดการและพระราชพิธีต่างๆนั้น จะเก็บไว้ในส่วนงานวรอาสน์สำนักพระราชวังในพระบรมมหาราชวังสำหรับพระราชอาสน์ชุดนี้มีความพิเศษทางด้านศิลปกรรมคือเป็นการรวมศิลปกรรมอย่างชาติตะวันตกและศิลปกรรมไทยไว้ด้วยกันครับชุดพระราชอาสน์ประกอบด้วยพระราชอาสน์จำนวนสององค์และโต๊ะเคียงหนึ่งองค์ พระราชอาสน์เป็นเก้าอี้ไม่มีเท้าแขน ปักรูปพระครุฑพ่าตกแต่งด้วยโลหะเป็นหมวก ชุดเกราะกษัตริย์โรมันทรงมงกุฎผสมกับลายดอกไม้ ส่วนบนของกรอบพนักนั้นประดับตกแต่งด้วยรูปอาวุธขวานปลายหอก ตัวเบาะบุด้วยกำมะหยี่สีแดง ปลายขาพระเก้าอี้ต่อด้วยขาโลหะ ส่วนโต๊ะเคียงนั้นด้านบนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าบุด้วยผ้ากำมะหยี่สีแดง ขอบด้านล่างของโต๊ะตกแต่งด้วยแผ่นโลหะ ตรงกลางคล้ายรูปเสื้อเกราะตรงส่วนหน้าอก ด้านล่างมนคล้ายโซ่สลับกับช่อดอกไม้ ปลายขาโต๊ะแต่ละข้างทำด้วยโลหะ ออกแบบเป็นรูปอาวุธทหารม้ายุโรปโบราณ คือผสมทวนขอและขวาน นับเป็นชุดพระราชอาสน์สำหรับเมืองนครราชสีมาที่ทรงคุณค่ายิ่ง ทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ และงานศิลปกรรมในการจัดสร้าง ซึ่งปัจจุบันจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ของกรมศิลปากร เป็นโบราณวัตถุสำคัญของชาติ ที่เป็นของชิ้นเอกที่ได้จัดแสดงไว้ณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์
ทุกท่านสามารถมาเยี่ยมชมองค์จริงได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ค่ะ นอกจากจะได้ชมความงามของชุดพระราชอาสน์แล้ว ยังมีโบราณวัตถุที่น่าสนใจอีกหลายรายการค่ะ อาทิ กลองมโหระทึก แผ่นศิลาจำหลักพระพุทธรูปปางสมาธิ พระคเนศ พระพุทธรูปทรงเครื่องปางป่าเลไล ซึ่งโบราณวัตถุส่วนหนึ่งของที่นี่กรมศิลปากรได้รับมอบจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อดีตสังฆนายกรูปแรกของไทย และอดีตเจ้าอาวาสวัดสุทธจินดาวรวิหาร จังหวัดนครราชสีมา ต่อมากรมศิลปากรจึงได้จัดตั้งขึ้นเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ โดยใช้ราชทินนามของท่านมาตั้งเป็นชื่อพิพิธภัณฑ์ เพื่อระลึกถึงเมตตาคุณของท่าน โดยเปิดให้ประชาชนเข้าชมครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ หอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า นครราชสีมา ขอเสนอหนังสือที่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะคะ พบกันใหม่ในครั้งถัดไป เราจะไปเรียนรู้นอกตำราแบบไม่มีขีดจำกัดในเรื่องใดสถานที่ใด ต้องคอยติดตามชมในโอกาสถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ